หนักเอาเบาสู้ ลูกรัก คนที่เขาตั้งเนื้อตั้งตัวได้จนมีหลักฐานมั่นคงนั้นมีน้อยคนที่ได้ทรัพย์มรดกมาตั้งตัวส่วนใหญ่จะเริ่มต้นมาจากความลำบากได้เพียงลำแข้งและจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมาเป็นมรดก แล้วใช้ลำแข้งและจิตใจนั้นมาต่อสู้ชีวิต เป็นคนสู้ชีวิต ต่อสู้แบบหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินหนักเอาเบาสู้กันเขาจึงได้มีฐานะดีมีหลักฐานมั่นคงอย่างที่เห็น ประเภทที่หนักไม่เอาเบาไม่สู้เอาแต่สนุกชอบแต่ความสบายประเภทเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนั้นไม่มีโอกาสสร้างตัวได้แน่นอนแม้จะมีมรดกกองใหญ่ไว้ให้กินใช้ไม่ช้าก็จะผลาญหมด ลูกเอ๋ยผู้ใหญ่สอนกันมานานแล้วว่าชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยากำลัง คำว่าศัตรูในที่นี้นอกจากหมายถึงคนแล้วยังหมายถึงความลำบากและอุปสรรคต่างๆด้วยเมื่อคนเราต้องต่อสู้ชีวิตก็ต้องพบกับความลำบาก แต่ขอให้ลูกคิดว่าความลำบากนั้นเป็นยากำลังที่จะกระตุ้นให้เรามีความมุมานะและความขยันพยายามเพื่อเอาชนะความลำบากจนไปถึงจุดหมายปลายทางคือความสบายให้ได้ พ่อแม่ไม่มีมรดกที่เป็นทรัพย์สินให้ลูกหรือมีก็ไม่มากนัก แต่ลูกก็ได้ลำแข้งและจิตใจไว้พร้อมแล้วใช้ลำแข้งและจิตใจนั้นต่อสู้ไปสู้งานสู้ชีวิตหนักเอาเบาสู้อย่าท้อแท้และอย่างอมืองอเท้ารอโชควาสนา สักวันหนึ่งลูก จะผงาดเป็นหนึ่งในจำนวนผู้มั่งคั่งได้อย่างภาคภูมิใจ